ครบจบเรื่องทุเรียนกับที่นี่หวานจิต
ห้องนี้จะเป็นห้องกวนทุเรียนเลยค่ะ คือขั้นแรกคือเราเอาเนื้อทุเรียนที่แบบว่าจากห้องฟรีซแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมากวนนะคะ การกวนของเราก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ
ที่สำคัญเลยคือที่นี่เขาใช้ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านจากในพื้นที่ในการสร้างสรรค์สินค้าดีๆอีกด้วยนะคะ
ของเราที่เอาพันธุ์พื้นบ้านเพราะว่ามันจะมีความหอมอร่อยกว่าพันธุ์พื้นบ้านมันจะมีความ
แต่ว่าพันธุ์พื้นบ้านก็คือจะมีกลิ่นที่ว่าเด่นชัดมากกว่าใช่ค่ะก็เลย
ใช่ใช่ใช่ นุ่มนวลกว่าอร่อยกว่าส่งเสริมเกษตรกรแถวบ้านเราด้วย
ตอนนี้นะคะก็คือมีทุเรียนกวนหวานจิต แล้วก็เป็นขนมปังเนยหนึบ แล้วก็มีน้ำพริกทุเรียนทุเรียนกวนเคลือบรสที่เป็นซองเล็กๆเนาะเอาไว้ทานง่ายๆ เอาไว้กินสนุกขึ้น หากใครนะคะสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่เบอร์ 0615156999 ค่ะ